พญานาครักกัน หรือที่รู้จักกันในนามว่าพญานาคเกี้ยว มางั้นวันนี้เราไปทำนาคเกี้ยวเกี่ยวทรัพย์กันเลยมันเริ่มเลยนะ ไปพีท้องพญานาคกันก่อน วันนี้เราจะทำไปเรื่อยๆชิวๆใช่มันชิวมากเลย <laughs> มึงทำช้ากว่านี้หน่อยก็ได้ กูเพิ่งจะบอกว่าชิวๆมางานต่อไปติดเกล็ดพญานาคเอาเกล็ดต่อไปมางานอย่างนี้เลยกูถนัดนะเอาไม่ใช่อันนี้อันใหม่มาเอาเสียบลงไปมาขั้นตอนต่อไปไปติดสันหลังพญานาคขั้นตอนนี้ง่ายๆไม่ยุ่งยากเริ่มจากเอาทาบจากเศียรด้านบนแล้วเอาไปหางตวัดลงไปข้างล่างแล้วก็เอาไม้ล็อกไว้แล้วเอาสันหลังแนบลงไปส่วนโค้งส่วนเว้าและเอียงตาม curve ให้ได้เฮ้ยเสียบลงไปโอ้ยเป็นแข็งมากเฮ้ยมึงจะทำหางห้อยมังงั้นโอ้ยหมายมาพรุนเลยไหนมึงบอกว่าง่ายวะโอ้ยมันจะเสร็จได้นิ้วกูแทบร้องติดสันหลังและเกล็ดองค์แรกเสร็จแล้วปูจ๋าปูลงไปเล่นน้ำก่อนนะหนูวิดน้ำให้วิดวิดวิดเดี๋ยวหนูรีบไปทำองค์ต่อไปก่อนนะเสร็จแล้วพอดีเอามาแช่น้ำก่อนเพื่อความสดชื่นมาไปทำเศียรด้านบนกันต่อใบตองกูวันนี้ดำปี๋เลยฝุ่นก็เยอะอะปัดปัดปัดวันนี้ไปหาซื้อใบตองที่ตลาดมาไม่มีฉุกเฉินกูต้องวิ่งเข้าหลังบ้านเลยเหรอวะโชคดีที่กูยังได้ใบตองมาใบตองบ้านกูสีดีมากแต่ดีสีไม่ตกเฮ้ยแม็กก็มาหมดเลยเวลานี้กูรีบๆทีไรแม็กเด็ดหมดทุกทีเฮ้ยฝุ่นเกาะใบตองเต็มไปหมดเอาว่าใช้ก่อนไม่งั้นวันนี้ไม่มีใบตองแล้วนะมึงเอาทำไปตัดไปเอาพับกลีบเข้ามาเอาเปะเข้าไปเอาแม็กไว้เอาก็ตัดทำ curve หน่อยเอากลีบต่อไปมาเปะแบบเอียงเข้าไปเอาตัดทำเอียงเอาพับต่อไปเอาเปะลงไปเอาแม็กมายกนมขึ้นมาข้างนึงเอาแม็กเข้าไปเอาตัดไว้เอาพับแล้วเปะลงไปข้างนึงยกนมขึ้นมาเอาพับสามเหลี่ยมมาอีกเอาเปะลงไปแล้วทำลงไปรีบทำหน่อยอย่าหยุดยั้งสามเหลี่ยมเข้ามาเสร็จแล้วก็ยกนมขึ้นมาแล้วก็ตัดปิดงานโอ้ยเสร็จแล้วต้องใช้เป็นคู่นะมึงไหนไหนเราประกบกันดูนี่ละมึงนี่คือจะงอนสปอยเลอร์คู่หน้าพญานาคเสร็จแล้วมึงรีบเอาไปแช่น้ำเลยมาต่อไปมาทำฐานรองตาพญานาคกันเลยเฮ้ยใช่ป่าวะฉีกใบตองให้เล็กหน่อยเสร็จแล้วก็ยกนมขึ้นมาแล้วก็แม็กให้แน่นอันต่อไปก็ยกนมเรียงลงมาเรียงลงมาไปชัดๆเลยวันนี้กูได้ใบตองจากสวนหลังบ้านกูมาฝุ่นจะเยอะสักหน่อยแต่ก็ไม่เป็นไรเฮ้ยขี้เฮ้ยเฮ้ยมาทิ้งไปเฮ้ยนกเวนนกท้องเสียมึงไม่มีที่ขี้ที่ดีกว่านี้ใช่ไหมมึงเมื่อกี้กูจับขี้มันไม่สกปรกใช่ไหมไม่เป็นไรใช่ไหมสติค่ะลูก The show must go on ถึงมือมึงจะจับขี้เลอะขนาดไหนมึงก็ต้องทำงานต่อไปหยุดยั้งเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นโอเคเสร็จพอดีเอาลิ้นพญานาคมาเอาชิ้นต่อไปเคราพญานาคมาแล้วก็ชิ้นต่อไปฐานรององค์พญานาคเกี้ยวมาไปประกอบเศียรพญานาคกันเลยก็มาถึงขั้นตอนการติดเขี้ยวพญานาคประกอบเศียรทั้งสององค์เสร็จเรียบร้อยงั้นก็ได้เวลานำทั้งสององค์มาเกี้ยวกันแล้วช่วงเวลานี้แหละเป็นช่วงเวลาอันสวีทรู้สึกมีความสุขยังไงไม่ถูกเวลาที่เห็นพญานาคมาปิ๊งปิ๊งกันแล้วก็มาเพิ่มความเงางามให้กับองค์พญานาคเกี้ยวให้ได้ดูมีความมั่นเงาน่าเกรงขามและมีสง่าราศีถึงขั้นตอนเวลานี้ที่พญานาคทั้งสององค์มาเกี้ยวพาราสีกันขอให้เจ้าขององค์พญานาคเกี้ยวสุขสมหวังดังใจปรารถนานะพญานาคเกี้ยวสามารถขอในด้านของเกี่ยวคนรักเกี่ยวคู่ครองชีวิตเกี่ยวโชคเกี่ยวลาภเกี่ยวทรัพย์เกี่ยวอำนาจเกี่ยววาสนาเกี่ยวบารมีหรือใครที่จะขอเนื้อคู่คู่แท้ของชีวิตตรงนี้เลยนำน้ำหอมนี้ไปฉีดขอพรเสน่ห์มนตานาคาประทานพรหัวน้ำหอม perfume แท้ชั้นพรีเมียมฉีดไปอธิษฐานขอพรไปและไม่ฉีดพ่นที่ตัวเองเพื่อเสริมเสน่ห์ก็ได้หอมชนิดข้ามวันข้ามคืนเลยทีเดียวเอ๊ะดูเหมือนกูลืมอะไรวะกูลืมติดข่าวพญานาคมึงรีบไปติดเดี๋ยวนี้เลยนะเจ้าของเขาจะมาเอาองค์พญานาคเกี้ยวอยู่แล้วนะเสร็จแล้วสาธุ
น้ำหอมสูตรที่หนึ่ง
กลิ่นคนมีบารมี
กลิ่นผู้ชายมีตังค์
และกลิ่นคุณหญิงร่ำรวยไปกดในตะกร้าเราได้เลยนะ